ดี๋ยวมาดูรอบคันกัน คันนี้ในเรื่องของข้างหน้าก็เห็นแล้ว แล้วในเรื่องของทรงนะครับ อันนี้มีการโหลดมีการอะไรไหมพี่หรือว่าทรงเดิม
ผมให้เขาทำ fitting ตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลัง คือมันจะเป็น slope
อ๋อ
หงายขึ้น
ครับ แล้วตัวล้อพี่ อันนี้ล้อคุ้นๆ จี ที อาร์
<laughs> ใช่ครับเป็นล้อแปลง
นะครับ
จี ที อาร์ แต่เป็นล้อแท้
สวัสดีครับ ผม M รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กันที่สินคาร์แคร์เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะพามาดู Fortuner อีกหนึ่งคันนะครับที่เป็นเครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับแต่สำหรับคันนี้ครับต้องบอกเลยว่าพิกัดแรงม้าครับอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าแรงม้านะครับแล้วก็ดูภายนอกนะครับ ภายนอกคันนี้ต้องบอกเลยว่าหรูหรานะครับแล้วก็ดูดุดันมากนะครับเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาคุยกับเจ้าของรถกันครับว่าสำหรับคันนี้ครับเขาทำอะไรไปบ้างนะครับทั้งภายนอกนะครับแล้วก็ห้องเครื่องนะครับโอเคถ้างั้นไปคุยเจ้าของเลยว่ะไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
อ๋อ ผมชื่อแชมป์ครับผม
พี่แชมป์นะครับเป็นเจ้าของ Fortuner คันนี้
ครับ
นะครับ Fortuner คันนี้จริงๆแล้วเป็นปีอะไรพี่
เป็นปี สองพันเจ็ด ครับผม
สองพันเจ็ด แสดงว่าอันนี้ก็ต้องแปลงหน้า
ใช่ครับ แปลงหน้าจากตัว
ใช่ไหม
สองพันเจ็ด เป็นตัวแชมป์ล่าสุด
ครับ อ่าเป็นตัวแชมป์แต่จริงๆแล้วมันก็มีอะไรที่มันแปลกและก็แตกต่างไปเยอะนะในส่วนของตัวกันชนด้านล่างนี่ก็คือไม่เหมือนเดิมเลย
ใช่ครับไม่เหมือนเดิมครับ
ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้เป็นกันชนของอะไรพี่
อันนี้เป็นชุด wide body ของตัว เอ็กซ์ หก เอ็ม M Performance นะครับ
ก็คือ บี เอ็มดับเบิลยู
บี เอ็มดับเบิลยู เลยครับ
นะครับอืมก็คือเป็นชุดเอามาใส่ได้เลยใช่ไหมพี่
ต้องมีการแปลงครับ
อ๋ออันนี้ต้องแปลงด้วย
มีแปลง มี fitting ใหม่หมดเลย
ครับ
รอบคัน
อ๋ออันนี้คือไม่ได้เป็นชุดสำเร็จ
ใช่ครับ ไม่ใช่ชุดสำเร็จครับ
ทำ custom เฉพาะคันนี้เลยโอ้โห
custom ครับ ใช้เวลานานมากครับ
นะครับนี่แล้วก็ตรงฝั่งด้านบนเนี่ยก็คือเป็นของตัว Fortuner Champ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับกระจังหน้าก็เป็นหุ้มคาร์บอน
ใช่ครับ เราหุ้มคาร์บอนหมดเลย ทั้งคัน
อ่า เป็นคาร์บอนที่เป็นผ้าคาร์บอนแท้ๆนะครับแล้วก็ตรง
ผ้าคาร์บอนแท้ครับ
detail ด้านล่างรายละเอียดพวกนี้คือหุ้มคาร์บอนหมดเลย
คาร์บอนหมดเลยครับ
นะครับ daylight นี่คือของตัว เอ็กซ์ หก เลย
ใช่ครับ ของตัว เอ็กซ์ หก เลยครับ
แล้วก็จะมีเป็นตัวลิ้นด้วยอันนี้ก็คือเป็นชุดของมันมาเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเฮ้ยหน้าโหดอะอย่างนี้ถ้าสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้แบบนี้ก็หาไม่ได้
หาไม่ได้ครับ คันนี้คันเดียวในประเทศ
<laughs> โอ้โห
สั่งทำพิเศษ
นะครับแล้วตัวฝากระโปรงอะพี่ฝากระโปรงนี่ก็ต้องทำใหม่ปะ
ฝากระโปรงนี่เราก็ทำใหม่แต่ว่าใช้ดีไซน์เดียวกับตัว
ครับ
เอ็กซ์ หก เอ็ม เหมือนกัน
อืมก็คือคันนี้ทั้งคันถอดแบบ
ครับผม
เอ็กซ์ หก มาเลย
ใช่ครับถอดแบบ
นะครับ
เอ็กซ์ หก เอ็ม หมดเลย
อันนี้คือมันต้องสูงขึ้นกว่าเดิมไหมเพราะมันมีมันมีเป็นร่องตรงนี้ด้วย
อ๋อ ร่องร่องตัวนี้จริงๆจะเป็นตัวตะข่ายหกเหลี่ยม แต่ว่าผมกลัวน้ำเข้าก็เลยให้เขาหุ้มเป็นลายคาร์บอนหมดเลย
อ๋อ จริงๆทีแรกเป็นตะข่ายแบบระบายความร้อน
ใช่ระบายความร้อนแต่ผมกลัวน้ำเข้าเลย
นะครับ สวยมาก
ทำเป็นนี่หมดเลย
นี่แล้วก็เดี๋ยวมาดูรอบคันกันคันนี้ในเรื่องของข้างหน้าก็เห็นแล้วแล้วในเรื่องของทรงนะครับอันนี้มีการโหลดมีการอะไรไหมพี่หรือว่าทรงเดิม
ทรงเดิมเลยครับ
ทรงเดิมแต่มันดูเตี้ยเพราะว่ากันชนเราต่ำเนาะ
ใช่ครับ
เราดึงลงมากันชนค่อนข้างยาว
ใช่ครับ ผมให้เขาทำ fitting ตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังคือมันจะเป็น slope หงายขึ้น
อ๋อครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วตัวล้อพี่อันนี้ล้อคุ้นๆ จี ที อาร์
<laughs> ใช่ครับเป็นล้อแปลง
นะครับ
จี ที อาร์ แต่เป็นล้อแท้
อ่าแต่มันเข้ากันมากเลยนะ
ครับ
อันนี้ถ้าเปลี่ยนโลโก้เป็นโลโก้ toyota นี่จบเลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
เพราะสีนี่เป็นสีเดียวกันเลย
ใช่ครับสีนี้เป็นสีพิเศษเราเอาเป็นสี จี ที อาร์ เลยให้เข้ากับล้อแม็กเลย
ครับ อ๋อ
สีเดียวกันเลย ใช่ครับ
แล้วตัวเบรกเบรกก็มีการแปลงแล้วอันนี้ใช้เป็นเบรกของอะไรพี่
เบรกเป็น สาม ยู ครับ
เป็น สาม ยู นี่เบรกด้านหน้าเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับด้านข้างชุดสเกิร์ตนี่ก็เป็นของ เอ็กซ์ หก เหมือนกัน
เป็นของ เอ็กซ์ หก เอ็ม เหมือนกันแล้วก็ สเกิร์ตหุ้มด้วยคาร์บอนเหมือนกัน
นี่มีคาร์บอน
ทั้งคันเลย
เออผมแอบเห็นปกติแล้วอ่ะตัวโป่งของรถ Fortuner
ใช่ครับ
มันจะเป็นโป่งแปะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ามันสามารถถอดออกได้แต่อันเนี้ยถ้ามาดูใกล้ๆอ่ะมาดูใกล้ๆมันจะแบบว่าเป็นชิ้นเดียวกับตัวรถเลยนะ
ใช่ครับมีการให้เขาทำ
เห็นไหม
wide body fitting ตรงกับล้อพอดีเลยไม่ให้มันเลยล้อเลย
อ๋อ ให้ให้ตรงนี้คือแบบพอดีล้อเลย
พอดีล้อเลยครับ
อ่าใช่หน้าหน้าหลังนี่พอดีมาก
มีการจัด fitting อยู่ ครับ
นะครับ เออแล้วมันเป็นชิ้นเดียวกันเลย เนาะ
ทำประมาณสองปีอะครับ
ทำนานมากทำจากอู่ไหนครับพี่อันนี้
นานมาก ทำจากอู่ไทวันครับ
อยู่ที่ไหนครับ
เอออยู่แถวพระรามสองครับ
พระรามสองนะครับนี่แล้วก็มาดูด้านหลัง ด้วยความที่มันเป็นชุดของมันมันก็เลยจะต่อเนื่องกันหมดเลยนะ part มายันนี่เลยมาถึงกันชนเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ทำยันกันชนนะครับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ diffuser นี่ท่อมีสี่อันเลย
ท่อ ท่อมีสี่อันครับ
อันนี้ท่อ Akrapovic นะครับ
Akrapovic ครับ
อืม โห เราใช้งานได้จริงสี่ท่อเลยวะพี่
ใช้งานได้จริงครับมีสวิตช์ปิดเปิด
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็คือมีสวิตช์ปิดเปิดได้สองเสียง
ได้สองเสียงครับ
ครับ
มีเสียงแบบท่อตรงลั่นๆกับแบบธรรมดาขับเข้าบ้าน
เฟี้ยวอ่ะนะครับนี่ส่วนไอ้ตัวข้างหลังปีกนี่คือเป็นของเดิมของ TRD
ของเดิมของ TRD ครับ
แสดงว่ารถพี่ที่แรกเนี่ยเป็น TRD ใช่ไหม
เออรถเป็นรถบ้านๆเลยครับ Fortuner สองจุดเจ็ด ธรรมดาเลย
อ๋อไม่ได้เป็นตัว TRD
ไม่ได้เป็นตัว TRD เพียงแต่ว่าผมอยากให้เขาแต่งชุด
ครับ ฮะ
ให้มันเป็น wide body นิดนึงก็เลยให้เขาเลือก
อ๋อ
fitting ให้
เขาก็เลยจับตัวนี้มาใส่ให้
ใช่ครับจับตัวนี้มาใส่ให้
แต่อันนี้ก็คือเป็นของ TRD ปกติ
ของ TRD ปกติครับ
อืมนะครับ เฮ้ยสวยอ่ะคันนี้จริงๆขับไปไหนมาไหนต้องมีคนมองแน่เลยอ่ะเพราะว่าสีสันคือแบบว่ามันดุมันโหดจริงๆกับล้อ จี ที อาร์ นี่เข้ามากเลยนะ
ครับผม
เนาะ
แต่ว่าใช้เวลาในการแปลงเยอะมากครับ
ครับนี่แล้วอย่างที่บอกครับตรงไหนที่เก็บคาร์บอนได้พี่ก็เก็บคาร์บอนหมดเลยนะ นี่
ใช่ครับทุกจุดครับ
เนาะอันนี้ภายในทำอะไรไหมครับ
ภายในเดิมหมดครับ
ภายในเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องดีกว่าต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้เครื่องก็คือพิกัดสี่ร้อยแรงม้า
สี่ร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าครับ
สี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไปเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดเจ็ด เหมือนกัน
สอง ที อาร์ เดิมโรงงานครับ
เดิมโรงงาน
เดิมโรงงานครับผม
พี่ต้องเลิกพูดคำว่าเดิมโรงงานได้แล้วเพราะมันแต่งขนาดนี้แล้วดูดิ สำหรับคันนี้มีการเก็บสีเก็บสายไฟด้วย
ใช่ครับ
นะครับ โอ้อันนี้เทอร์โบอะไรพี่
เทอร์โบตัวนี้เป็นของกาเลตครับ
เป็นเทอร์โบกาเลต
ครับผม
นะครับรหัสอะไร
รหัส จี ที เอ็กซ์ สามสิบห้า ครับ
จี ที เอ็กซ์ สามสิบห้า ลูกใหญ่มาก นะครับ นี่ตัวฝาวาล์วนี่ก็ทำสีแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้อย่างที่พี่หนึ่งบอกอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเวลาเราเปลี่ยนเทอร์โบยังไงพวกแบบลูกก้านข้อไส้ด้านในยังไงก็ต้องทำใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมมาให้พี่หนึ่งอ่ะเขาทำเต็มเลย
ครับ อ่า
ก็คืออะไรก็ตามที่รับรองกับแรงม้าสี่ร้อยกว่าได้เนี่ยให้เขาใส่ทำหมดเลย
อืม
ทุกอย่าง ไม่ใช่เดิม หมดแล้วครับไม่เดิมหมดแล้วครับ
ไม่เดิมอยู่แล้ว ผ่านมากี่ step แล้วครับกว่าจะมาเป็นแบบนี้
ตั้งแต่ เอ็น เอ
อ่า
ไล่ขึ้นมา เป็นเทอร์โบนี้เลยแต่ว่าคือ
อ่า
concept ผมก็อยากบอกพี่หนึ่งว่าอยากจะเป็น Fortuner ที่ มีแรงม้าที่สูงในเครื่อง body นี้ ก็เลยบอกให้เขาทำเต็มที่
อืม นะครับสี่ร้อยหกสิบแรงม้าได้ torque อยู่เท่าไหร่ครับคันนี้
ได้ torque อยู่แปดร้อยสามสิบครับ
แปดร้อยสามสิบโอ้ยไม่ต้องถามนะว่าสำหรับรถคันนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็เรื่องของน้ำหนักเครื่องจะไหวไหมโห torque ขนาดนี้แสดงว่าเวลากดนี่มีหงายเลยนะ
ดึงครับ
เออโอ้โหสุดยอดมากนะครับตัว ไอ ดี นี่ก็เป็นแบบเดียวกับของพี่หนึ่ง
ใช่ครับก็คือสั่งทำ custom ขึ้นมาเพื่อเครื่องรหัสนี้เลยครับ
ครับ อืม ทำไปกี่ปีแล้วครับ step นี้
step นี้ทำไป ปีกว่าๆครับ แล้วก็จอดที่อู่สีแล้วก็เอามาตรวจสอบเช็คอีกรอบหนึ่ง
อืม ครับก่อนที่จะมาวิ่งจริง
ครับ ก่อนที่มาจะวิ่งจริงแต่ไม่เคยมีปัญหาเลยครับ
นะครับ ฮะ
ไม่เคยมีปัญหาครับ
อย่างนี้คันนี้ภายในคือทุกอย่างมีครบเบาะ มีครบหมด
เบาะครบแอร์เย็นเพลงเพราะครบหมด
เออ โอ้โหจะทำ step เครื่องสี่ร้อยแรงม้านะครับเออเคยชั่งน้ำหนักตัวรถไหมว่าตัวรถน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่
ครับ น้ำหนักอยู่ที่ถ้ารวมถังแก๊สด้วยก็อยู่ประมาณสักสองตัน
ฮะคันนี้ติดแก๊สเหรอ
คันนี้ติดแก๊สครับก้มดูได้ครับติดแก๊ส
โอ้ รถติดแก๊สโอ้โหไม่น่าเชื่อแล้วเวลาขับจริงเราใช้แก๊สไหมในชีวิตประจำวัน
เออใช้บ้างครับแต่ว่าต้องเป็น
ครับ
low boost
อ๋อก็คือเวลาเราขับเรื่อยๆไปเปื่อยๆ
ใช่ครับ
อ่านานๆจะเห็นสักทีนะครับสำหรับ step เครื่อง สองจุดเจ็ด นะครับแล้วก็คันนี้คือเก็บขึ้นมาอีก
ใช่ครับ
step หนึ่งนะครับ โอ้โหจุกจิกไหม
ไม่จุกจิกครับก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงเวลาแล้วก็ดูเรื่องความร้อน
ครับ ฮะอืม
ดูเรื่องความร้อนของเครื่องให้ดี
ครับนี่ก็จะประมาณนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยถึงเราจะไม่ค่อยเห็นกันแพร่หลายในกลุ่มซิ่งแต่ก็มีกลุ่มคนที่เขาเล่นกันอยู่แล้วก็เยอะด้วย นะครับ จริงๆ อย่างที่บอกว่ามีคันเมื่อคลิปที่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ก็เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ
คันนี้ก็ใช้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ คันนี้ออกแนวรถครอบครัวนิดนึง
ใช่ไหม
รถครอบครัว
อ่า คันนี้ก็จะจอดอยู่นี่นะครับ จะมีอีกคันหนึ่งคันนู้นก็จะเป็น โฟร์ wheel สำหรับเข้าป่าเป็นออฟโรด
ใช่ครับ มีหลากหลาย
นะครับ
ครบเลย
คันนั้นก็เครื่อง สองจุดเจ็ด เหมือนกัน
สองจุดเจ็ด เหมือนกันเทอร์โบเหมือนกันครับ
อ่า นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะ จริงๆ ถ้าเกิดเราดูแลดีๆ เราเข้าใจมัน
ครับ
นะครับ ก็สามารถที่จะไปได้
จะบอกว่าคันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงครับ
ครับ
คันนี้พ่อผมขับอยู่
อ๋อ อันนี้ทำให้พ่อขับเหรอ
คุณพ่อขับด้วยร่วมกับผม
อ๋อ
คุณพ่อจะไปจ่ายตลาดได้ทุกวัน
ครับ
ขับได้ครับไม่มีปัญหา
อืม พ่อชอบใจเลย
ยืนยัน
เวลาจะแซง เวลาจะอะไรนี่เท้านะครับ
ใช่ครับใช่
นี่สำหรับใครที่จะติดตามพี่ติดตามได้ไหนครับ
พงพันธ์พงศังนะครับ
เป็น Facebook ใช่ไหมพี่
เป็น Facebook ครับผม
นะครับ
ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับ วี วี ที ไอ in Thailand คือกลุ่มของพี่หนึ่ง
อ๋อโอเคนะครับ
ครับผม
ก็สามารถเข้าไปติดตามพี่เขาได้ ในเรื่องของรถคันนี้เผื่อใครอยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับพวก
ใช่ครับ
part การแต่ง
สอบถามได้หมดครับ
เครื่องยนต์
แนวทางการทำเครื่องหรือปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับ
อ่า ครับ
part ก็ได้หมดเลยครับ
อ่า นะครับเผื่อใครอยากจะร่วมเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับ ก็สามารถเข้าไปคุยกับพี่เขาได้นะครับ ก็มีการแลกเปลี่ยนในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้กันได้
ได้ครับ
แล้วก็เข้ากลุ่มกันได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อน ต้องบอกเลยว่าสำหรับคลิปถัดไปครับ มีอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไปรอชมกันได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับ
เราลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ